ด
อุ้ยนี่เลย อุ้ย อุ้ยห่มนี่หลายดอกเลยนี่
แม่นครับผมเอาข้างทางเลยครับผม
แม่นครับ
คุณนะ มื้อนี้ออกหลายเนาะ เพราะว่าบ่เห็นเลยครับผม
มื้อนี้ออกหลายครับเพราะฮ้อนแห้งเอาแห้งครับผม
แม่นครับ คุณนะ ที่ดอก
อุ้ย
บิ๊กๆครับผม
จุ่มๆครับผม คนดอกหนึง
โอ้ย ไปลุยกับสองบ่าวเลยครับผมมื้อนี้ ผู้ใดสนใจก็ทักมาสองบ่าวเด้อครับผม
ข้างก็ออกครับ วิ่งลงมาห่มไต่เห็นหมากหลายเลยครับ
แม่นครับ
เดี๋ยวนั่น โอ้
โอ้
ยืนยากยากครับผม
ไปอยู่กันนะ
พี่ทั้งพี่บ้าง
อ่ะสองบ่าวมาครับผม
ต้องค่อยๆย่างครับนี่ มาพี่ไป
ได้ล่ะ
เห็ดก่อยี่ดีทั้งไก่นี่
แม่นครับ
มันเครื่องมา
ที่ม่วนขึ้นม่วนลงบ่
ไปจะมนไปที่
ได้ล่ะ
พี่บ้าง นี่3 ดอก
โอ้ย
ขันมากว่าจะได้จูน้องหมอง
แม่นครับ
บานกับบานงามครับผม อุ้ย ปวกจอนะครับ อุ้ย
โอ้ย
ดอกเห็ดบ่นี่
แม่น
บักใหญ่เลยครับ ตัวนี้เน่าทิ่มหลายดิ
แม่นครับผม
สองบาทก็บ่ค่อยได้มาดอยนี้เนาะ
เอาบ่ได้ครับ
จูมเพิ่น โอ้จูมก็บ่ได้
บ่ได้ เป็นฟอบ่เลยครับผมได้บ่บ่ได้
โอ้ยเสียดายคัก มันยังมีดอกได้อยู่ครับ จุ่มกระง่ามอยู่เนาะ
แม่นครับ
มันอยู่ดอกเดียวครับ
ต้นไทรครับผม
อ๋ออีหลี นึกว่าบ่แมนครับ ดอกแดงงามแห้งครับ
ครับ โอ้บ่ได้
ครับแม่ครับ
ครับจุ่มนี้
พี่ อุ้ยพี่ครับ อุ้ยมีแต่ดอกงามๆครับผม อุ้ยจุ่มนี่เนาะ
แม่นครับ
สุดยอดครับผม
ข้างล่างก็มีครับ ครับ
2-3 ดอกครับพี่ นี่บ้าง โอ้ยว่าแมน2-3 ดอกบ่แมนตัวนี้
หลายดอกอยู่ครับ
3 4ครับนี่เดี๋ยว
ไป
นี่5 ดอกแล้วครับนี่ เมื่อไหร่ห้องนี้ บานถิ่มเต็มอยู่เนาะ
แม่นครับ
นี่เลย มันมีมากในดอกจุ้มนะครับ แห้งบานอยู่ นี่ติละ เริ่มเน่า
เน่าเนาะ
ปวกออกแล้วเนาะ
แม่นครับ
ผมละดอก2 ดอกครับ โอ้มาผมนี่เห็นหลายแห้งครับ
เป็นข้าวครับผมแต่ว่าตรงน้ำสองบาวมากครับผม
แม่นครับ เห็นดอกนึงบ้าง
ย่างไก่ในจังเลย
นี่ครับ ไม่กระหนาครับแนมยาก
พูดข้าวผมไปจุ่มเลย
โอ้ยแม่นอยู่บ่
เห็นบ่
เฮ้ย
แดงๆเลยเจ้าเห็นบ่
โอ้นี่โอ้ย
วันเห็นดอกอุ้ยล่ะ
ป้าเห็นแล้วนี่ อุ้ยมันที่เหรอครับ โอ้ย พี่บ้านนี่ เฮ้ย
สามดอก
แต่ดอกว่าไงเนาะ
แม่นครับ พูด
โอ้ดันจุ้มๆน่ะ
สองจูมเบา
จะบ่เห็นหมอนี่
สามจูม
เห็นไหม เฮ้ย
ที่ข้างที่ก็มีอีก
นี่อีก
ไว้แนมเห็นอยู่
ถ้าต้องซองที่ดีนี่เพราะว่าไงเพิ่นหนา
แม่นครับ พูด
โอ้ ผมนี่ดอกไงเลยนี่ โอ้พูดอีกดอกนึง โอ้กระตา พี่บ้า อุ้ยมันนี่ออกหลาย
แม่นครับ ไปบ่พอเข้าก็ เต็มตาหน่อยแล้วครับผม
อุ้ยบ่หน่อยนี่ตานี่ <laughs> 3 โลอยู่ได้นี่
ครับ
มันมีแต่จุ่มลายครับผม
ใส่บ้างใส่
นี่อุ้ย นี่ก็แม่นนี่ เพิ่นหลังแต่แล้วครับ อุ้ยเสือมันกำลังเดิน
แม่นครับ
นี่บ่ เห็นซ้ำนี่แล้ว โอ้ยเหมือนนี้ครับพี่าด
ป พี่
อุ้ยต่างดับสาบอยู่บ้านนี้ เฮ้ยอลังการอีกแล้วครับมื้อนี้ นี่แต่ดอกจุ่มๆครับผม โอ้
โอ้
ดอกหนึ่งทั้งปุ่น ปูนทั้งปุ่น
มันคือจังไก่
ยางพานมากมันคือบ่เห็นครับ ใบไม้เพิ่นหนาเนาะ ตรงแนมดีๆครับ นี่ล่ะฝนตกอยู่ครับนี่ กินไม้ดอกอยู่ครับ เบิดเนาะ หรือว่าไงนี่ห้อยพี่น้องมาเก็บอยู่ครับนี่
ใช่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะ
อุ้ย ดอกยางงามครับผม
นี่ครับคุณเบ้า
ใส่เอา
สองดอก
ขอบ่เห็นได้นี่
สามดอก
พี่สี่ดอก ผู้คนในดอกนึง
แมน
อ๋อ ห้องนี้ก็เห็นหลายแท้ สองดอก บางทีละครับ สองบอกก็แยกจุ่มแยกบานเด้อครับ เดี๋ยวดอกนึงบ้าง
ครับข้างใต้ก็มีครับผม นี่ครับรูปแบบดอยที่สองบ่าวมาหากับแป้นทีละครับ
ยังหาง่ายครับผมเป็นบ่ได้หกเนาะ พูดบ้างพุ่นพูดหน่อย
ไหน
พูดพูดนั่นพูด
สักดอก
หาดอกมั่ง
ใช่ล่ะ
นี่เป็นไงเป็นไง เจ้าห้องนี้ดอกบ่ใหญ่ครับ ดอกน้อยครับผม ดอกนึง ดอกน้อยๆแต่ออกลายได้ครับผมนี่
แม่นครับ
พูดนะผมตั้งใจพูดตั้งคุณ พูดบ่ได้เบิดเลย บ่ได้นะ มันจะจุ่มยังไงครับ ออกห่างๆแต่มีทุกคมครับผม จุ่มนี่เสียสิครับ มีคนมาบ่ มีนางขึ้นทางไหน
ปวดทางเข้าสุด
ไหน
โอ้สุดจริงนะ
ตรงนี้สองจุ่มครับ
ถ้าจะเอาเฮ็ดผีก็เอากับเฮ็ดผี สองดอกได้ป่ะ พี่ข้างใต้
3 ปีเลย
ครับผม เจ้ากินครับผม
อืม
มากอะบ่ได้ ก็ยากอยู่เด้ครับพี่น้อง
แม่นครับ
นี่ครับผม ผู้ใดสิมากอะ <laughs> ฟังดีๆด้วยครับ ชาวบ้านเพิ่นก็เก็บกินครับผม
เจ้าทินเนาะ
นี่บ่
อืม กำลังเป็นจูบเนาะ
แม่นครับ
เห็นไหม นี่ เอาเลย อืมมันจะจูบใหญ่ๆครับ
เห็นป่ะ เอาขึ้นย่างไก่
เราอย่างเร็วเร็ว
ได้แล้วบ่
จูมเต็มไปแล้วตาหนึ่งครับผม
แม่นครับ เห็นป่ะ
คนทั้งไก่ก็มี บานกันยังมีอยู่เนาะ
แม่นครับ